สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดูรองเท้า KEEN นะครับรุ่น UNEEK นะ วันนี้เราจะลองมาดูเป็นตัว UNEEK Canvas นะครับ เป็นเบอร์เจ็ดนะครับยาวยี่สิบห้า ซีเอ็ม อันนี้จะเป็นรุ่นของผู้ชายใส่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงตัวนี้เป็นของแท้นะครับสั่งมาในราคา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะตัวนี้ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับภายใน อ่าเปิดมานะครับก็จะอันนี้จะเป็นกระดาษห่อนะครับหนึ่งแผ่น ของแท้นะครับต้องมีกระดาษห่อหนึ่งแผ่นนะครับแล้วพิมพ์ลายอย่างนี้นะครับ อ่า ครับข้างในแล้วก็มีดันทรงนะ มีดันทรงด้วยนะครับ อ่าป้ายนะครับ สามพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะตัวนี้ ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้จะเป็นผ้านะตรงนี้จะเป็นผ้าแคนวาสนะครับ แล้วก็จะเป็นเชือกนะครับสีเนวี่นะ คู่นี้สวยมากนะครับ พื้นนะดูพื้นกันนะครับ นี่ครับพื้นมันจะมีเป็นลายเห็นไหมดูใกล้ๆนะครับจะเป็นลายแบบหยักๆนะ ถ้าของแท้จะมีนะครับของปลอมบางตัวก็เริ่มทำมาขายแล้วนะครับตอนนี้ แต่แนะนำนะครับถ้าซื้อซื้อของแท้ไปเลยนะใส่ จะสบายเท้ากว่ากันเยอะนะครับ อายุการใช้งานก็ใช้งานกันยาวๆเลย อ่าประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่จะเป็นผ้านะ คล้ายๆผ้ายีนเหมือนกันนะครับตัวนี้ สวยเลยนะครับ จะมีดันทรงนะแกะให้ดูนะครับ ดันทรงกระดาษนะครับ นี่ข้างใน ก็จะมีเขียนว่าคีนนะครับ อ่ะดูเบอร์ นี่ครับ เบอร์ ยู เอส เจ็ด นะครับ ยาว ยี่สิบห้า ซี เอ็ม นะ ของถ้าให้ให้ทุกคนนะครับ ลองสังเกตนะ เบอร์รองเท้ากับข้างกล่องตรงๆกันนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะ เนี่ย ตรงเนี้ยต้องตรงกัน นี่ครับ มันจะตรงกันหมดนะครับ แล้วก็ให้สังเกตจากราคาได้เลยนะครับ ถ้าราคาพันกว่าบาทเนี่ย ตีเป็นปลอมได้เลย ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ สวยเลยนะครับตัวนี้ แนะนำนะครับ ถ้าสนใจให้สั่งจากเพจ Keen Thailand หรือไม่ก็ไปซื้อที่ช็อป เราจะมั่นใจมาก เราจะมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าเป็นของแท้แน่นอน ถ้าสั่งแบบ ของเซลล์อะไรพวกนี้มันก็ เสี่ยง เสี่ยงที่จะเจอของปลอมนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ